สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง เอส พี Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota YARIS นะคะ เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Toyota YARIS นะคะ เป็นแม็ก COSMIS รุ่น S1 นะคะ ขอบ สิบห้าคูณเจ็ด นิ้ว off สามสิบ เป็นสีดำเงากึ่งขอบแดงนะคะ มาพร้อมยาง Toyo Tires รุ่น TR วัน ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ค่ะสำหรับ Toyota YARIS ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก COSMIS รุ่น S1 นะคะ ขอบ สิบห้าคูณเจ็ด นิ้ว off สามสิบ มาพร้อมยาง Toyo Tires รุ่น TR วัน นะคะ ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทางแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota YARIS มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน เอส พี Max High สวัสดีค่ะ